อะไรที่คุณประทับใจในตัวตี๋ตี๋มากที่สุดเลย
รู้สึกว่าน้อง คอยพัฒนาตัวเองตลอด แบบถึงแม้จะว่า ในแต่ละครั้งจะ อาจจะน้องอาจจะคิดว่าแบบมันยังไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามครับก็รู้สึกว่าประทับใจที่ไม่ หยุดนิ่งใช่ครับ
ช่วงหลังจากที่แบบว่าเราเป็น partner กันเนี่ยได้มีโอกาสแบบได้ใช้เวลาไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้างไหม
ก็หลังจากเป็น partner เอาน้องบินไปอังกฤษครับ
เออ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยได้อยู่นั้นเท่าไหร่
เออ
แต่ว่าเมื่อวานน้องกลับมา
เออเขากลับมาทำไมเนาะเขากลับมาทำไมนะ
<laughs> ก็เลย
เออ
<laughs> เมื่อวานน้องกลับมาผมมีซ้อมตอนนี้เนี่ยก็เลยไปกินข้าวกับน้องก่อนแล้วก็ค่อยไปซ้อมต่อ
เออ เรียกได้ว่าแบบเขาทุ่มเทเป็นไงมี partner แล้วมันดียังไง
มี partner แล้วมันดียังไงเหมือนมีคนที่คอยอยู่ข้างๆกันนะครับเป็นคนที่คอย support เรา คุยกับเราเยอะๆแล้วก็ ทำงานด้วยกันอย่างสบายใจ
ถามมันทำไมเราถึงตัดสินใจเลือก
ก็รู้สึกว่าน้องแบบน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วแบบ สบายใจคุยด้วยได้แบบง่ายๆครับ
อ่าเป็นไงมีวันนี้มีกำลังใจเราแบบมีกำลังใจแล้วนะเราไม่โดดเดี่ยวเหมือนคนอื่นแล้วนะ
วันนี้ไม่โดดเดี่ยวแล้วครับก็โดดเดี่ยวมานานตั้ง3 เดือน ในการถ่ายกี่หมื่นฟ้าก็ตอนนี้มี partner แล้วกันนะครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ยังไงอ่ะ EP สุดท้ายอ่ะ จะมีโชว์คู่กันหรือเปล่านะ
มีสิ
โอ้ยโอ้ย
แบบนี้
โอ้ย แรงมากตี
ไม่เป็น